หากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาแล้วหมอดูขอกราบวิงวอนให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคำทำนายดวงแม่นๆในครั้งต่อไปขอขอบพระคุณมากค่ะหมอช้างทักแรงจากคำทำนายหลวงพี่อุเทนหากใครผู้ใดที่กำเนิดเกิดในสองวันเกิดดังต่อไปนี้จากนี้ดวงชะตาฟ้าเปิดพลิกผันให้เป็นเศรษฐีคนใหม่เตรียมตัวถูกหวยหนักๆหลักหมื่นหลักแสนถูกรางวัลใหญ่ไม่รู้ตัวหากจะซื้อหวยซื้อเลขสองตัวสามตัวเงินหมื่นเงินแสนย่อมมีมาหรือแม้คาใดนั้นหยิบเลือกซื้อลอตเตอรี่หรือลอตเตอรี่ออนไลน์หยิบเสริมมั่วๆแบบไม่ได้ตั้งใจใบนั้นก็ยังต้องเป็นรางวัลที่หนึ่งไปรับโอนเงินล้านที่กองสลากดวงชะตานับตั้งแต่บัดนี้ไปจะมีทองมาให้จับมีเงินแสนมาให้นับไม่ขาดมือคิดสิ่งใดวาดฝันสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จสองวันเกิดที่ดวงสุดมหาหิงนั้นจะมีวันเกิดใดบ้างที่จะได้เป็นเศรษฐีคนใหม่ในกลางเดือนนี้ไปฟังกันได้เลยค่ะหนึ่งคนที่เกิดวันอังคารสำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคารนั้นดวงท่านในช่วงหลังสัปดาห์นี้อาจจะต้องมีการดิ้นรนต่อสู้จนถึงที่สุดเพื่อให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาโดยเฉพาะในเรื่องของการงานต้องสู้ตายกันเลยทีเดียวคิดว่าจะทำยังไงเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จและจะเป็นสองรองใครไม่ได้การงานต้องการใช้การเรียนรู้และใช้ทุกสิ่งทุกอย่างใช้สติเรียกปัญญาเรียกได้ว่าต้องโอนมาหมดทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้อยู่รอดการเงินยังใช้จ่ายเยอะมากแต่ก็สามารถเอาตัวรอดไปได้ความรักระวังอาจจะมีการโกหกกันตลอดรวมถึงการปกปิดอะไรบางสิ่งบางอย่างการทำอะไรตามใจตัวเองอาจจะทำให้แตกหักกันได้คนโสดระวังตกหลุมรักคนที่มีเจ้าของแล้วมีการแอบคบแอบติดต่อให้ระวังไว้ด้วยในช่วงกลางเดือนนี้ดวงชะตาท่านที่จะดีขึ้นมากกว่าเดิมดวงยิ่งดีดวงมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนถูกหวยมีเงินมีทองเข้ามาเจ็ดแปดแปดเจ็ดเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางหากไม่ชอบก็ผ่านไปขอให้ท่านเดินทางบูชาปู่นาคราชปู่พญานาคตามวัดหรือตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ใกล้บ้านหากท่านเจอคนขายลอตเตอรี่ยืนขายเลือกซื้อเลขเหล่านี้ไว้สักใบสองใบ หรือเจอลอตเตอรี่ออนไลน์หวยออนไลน์ก็สามารถหยิบซื้อได้สักเลขสองเลขดวงของท่านก็มีเกณฑ์สูงที่อาจจะถูกรางวัลใหญ่หลักแสนไปจนถึงหลักล้านมีเงินตั้งตัวได้ปลดหนี้สินเอาเงินไปดาวน์รถซื้อรถคันใหม่กลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่อย่างไม่ทันคาดคิดกันเลยทีเดียว สอง คนที่เกิดวันพฤหัสบดีสำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนั้นดวงชะตาของท่านในช่วงหลังสงกรานต์ต่อไปนี้ช่วงนี้ช่วงที่ชัดแบบชัดเจนเลยว่าในทุกๆเรื่องของชีวิตท่านที่จะมีมานั้นจะเริ่มมีความโดดเด่นและดีขึ้นเป็นอย่างมากช่วงนี้เป็นคนช่างฝันและช่างคิดจินตนาการจะทำอะไรก็ต้องอาศัยความสูงที่มาจากความรู้สึกของตัวเองจะเป็นตัวชี้นำทิศทางให้ประสบความสำเร็จได้ไม่ยากจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยสนับสนุนในเรื่องของการงานล้นกว่ามุ่งมั่นในการทำทุกสิ่งทุกอย่างจะส่งผลให้มีความสำเร็จตามมาการเงินยังใช้จ่ายต้องให้ครอบครัวมีความสุขมาเป็นอันดับที่หนึ่งมีโอกาสที่จะได้โชคอาจจะต้องใจใหญ่กันสักหน่อยความรักนั้นจะมีคนรักเก่าติดต่อเข้ามาขอความช่วยเหลือแต่ก็ต้องช่วยเหลือกันไป คนโสดมีโอกาสพบรักกับผู้ใหญ่ใจบุญค่อนข้างมีอายุมากหน่อยยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปดวงจะดีขึ้น และมีลุ้นที่จะได้เป็นเศรษฐีหน้าใหม่คนรวยหน้าใหม่ประจำหมู่บ้านจะได้รับโชคลาภรับเงินก้อนใหญ่เงินทองไหลมาเทมาเจ็ดแปดแปดเจ็ดเก็บไว้พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางหากไม่ชอบก็ผ่านไปขอให้ท่านเดินทางไปบูชาปู่พญานาคปู่นคราชดำวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือผ่านไปเจอคนที่ขายลอตเตอรี่มาเลขขายให้สุ่มหยิบซื้อจากถูกรางวัลใหญ่หกหลักเจ็ดหลักเอาเงินไปตั้งตัวปลดหนี้ปลดสิน